สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาดามอรที่ดินสวยพามาอยู่ที่บ้านพริกบ้านนาจังหวัดนครนายก ตรงจุดที่ยืนอยู่เข้าจากถนนไฮเวย์สองศูนย์สองสี่เพียง หกร้อย เมตรเท่านั้น และตำแหน่งแปลงนี้คือด้วยเนื้อที่ สิบสาม ไร่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าโครงการติดคลองบ้านพริกเลยนะคะ พร้อมทั้งถนนคอนกรีตสาธารณะหน้าแปลง พร้อมกันนั้นก็จะมีวิวเขาสวยๆนะคะ วิวเขาสวยๆห้อมล้อมเลยนะคะ เป็นวิวเขาสบายตานะคะ วิวเขาเบาๆสบายตา โคกหนองนาวิวเขาบ้านพริกบ้านนา พลาดไม่ได้กับแปลงนี้ค่ะ เนื้อที่ สิบสาม ไร่ ใครสนใจที่จะซื้อยกแปลงในราคาเบาๆ ก็รีบติดต่อมาดามอรที่ดินสวยเข้ามาเลยนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ห้า ห้า หก สาม ส่วนใครคิดว่า สิบสาม ไร่เยอะเกินไป อยากจะรอเราแบ่งแปลงนะคะ ขนาด หนึ่ง ไร่ สอง ไร่ ก็คอยติดตามนะคะ ที่นี่เรายินดีที่จะแบ่งขายนะคะ และถนนกลางแปลงกว้างถึง เจ็ด เมตร ยกสาธารณะนะคะ ใครสนใจอย่างที่บอกค่ะ อย่าลืมค่ะ ติดต่อมาดามอรที่ดินสวยเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ห้า ห้า หก สาม นะคะ ขอบคุณค่ะ